โลวัสไกกับผม เจ เอ็กซ์ วัน วันนะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เกม Modern Warship เป็นเกมเรือรบทันสมัย หรือว่าเรือรบสมัยใหม่นะฮะ ซึ่งไปยันอนาคตเลย ปัจจุบันเนี่ยผมมีข้อข้องใจเกี่ยวกับ Black Shark นะฮะ กับ Type สิบสอง ของญี่ปุ่น Black Shark ของอิตาลีกับ Type สิบสอง ของญี่ปุ่นสำหรับ สอง ตัวนี้อันไหนมันดีกว่ากันเนี่ย เพื่อนๆก็สงสัยกันใช่ไหมฮะ เลือกใช้ไม่ถูกเพราะ Black Shark ก็ทำ damage ได้แรง ส่วน Type สิบสอง ก็ทำ damage ได้เร็วนะ แล้วก็ reload เร็วอีกต่างหาก เราไปดูกันว่า status มันเป็นยังไงดีกว่าสำหรับ สอง ตัวนี้สำหรับ สอง ตัวนี้นะครับ สังเกตนะ damage จะห่างกันไม่มากนะฮะอันแรกก่อนเลยญี่ปุ่นนะฮะตอร์ปิโดน้ำหนักเบาสมัยใหม่ที่ญี่ปุ่นได้รับการพัฒนาเพื่อแทนที่ Type เก้าสิบเจ็ด ในการให้บริการในประเทศญี่ปุ่น เจ้านี่มีความเร็วสูงสุดเนี่ยสูงมากเลยนะครับ ต่างจาก Black Shark ให้สังเกตดีๆนะฮะอ่าเริ่มจาก damage ก่อนเลยแล้วการเปรียบเทียบข้อที่หนึ่ง damage ของเจ้า Type สิบสอง เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ ส่วนเจ้า Black Shark เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ ซึ่งออก สอง ลูกก็ สามหมื่นหกพัน นะ สามหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณ ส่วนเจ้านี่ออก สอง ลูกก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน โดยประมาณ ซึ่งถ้าเป็นเรื่อง damage เนี่ย Black Shark เนี่ยบอกเลยว่าระยะใกล้เนี่ยมีสิทธิ์ชนะได้เลย แต่มันก็มีข้อจำกัดฮะ ถ้าเจ้า Type สิบสอง เนี่ยมันสามารถยิงออกได้สี่ลูกล่ะ ก็จะกลายเป็นว่าเจ้า Type สิบสอง เนี่ยทำ damage ได้ สี่หมื่นสี่พัน เลยนะฮะ ในการรีด damage ออกมา ต่างจาก Black Shark ที่ต้องรอถึง สี่ วินะฮะ รอถึง สี่ วิถึงจะไปทำตามได้ โอเค มาต่อความเร็วนะฮะ ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบหก Type สิบสอง เนี่ย ก็เป็นความเร็วที่สูงนะฮะ แต่การเร่ง speed ของ Black Shark เนี่ยจะเร่งได้เร็วกว่า หนึ่งร้อยสิบหก น็อตก็จริงฮะ แต่เร่ง speed ต่อครั้งเนี่ยก็คือ แปด หน่วย ต่างจาก Type สิบสอง ที่พุ่งออกไปทีละ หก หน่วยนะฮะ ก็คือเพิ่มทีละ หก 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 น็อตนะฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆ ต่างจาก Black Shark ที่มาถึงก็เพิ่ม แปด เลย แปด น็อต แปด น็อต แปด น็อต ทำให้ Black Shark เนี่ยไปถึงเพดานความเร็วที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก น็อตในระยะไกลได้เร็วกว่าเจ้า Type สิบสอง นั่นเอง แต่เมื่อเปรียบเทียบระยะกันแล้วเนี่ยนะฮะ Type สิบสอง เนี่ย สิบ กิโล กับ Black Shark สิบสอง กิโล ผมมองว่า Type สิบสอง เนี่ยจะมีสิทธิ์เร่งความเร็วได้ขอบขอบความสามารถของมันพิสัยของมันเนี่ย สิบ กิโลเนี่ยได้เร็วกว่าแน่นอน เพราะว่า Type สิบสอง เนี่ยมันมีเพดานพิสัยที่ใกล้นะฮะ ถ้าสังเกตเนี่ยผมดวลมาแล้วหลายนัดในการ fight กับ Black Shark เนี่ยกับอย่างที่ผมเคยดวลกับเจ้า M Easy นะฮะหรือไวตามิลเนี่ยเจ้านั่นก็ใช้เป็น Type สิบสอง ซึ่งถ้ามาหวดกับ Black Shark เนี่ย Type สิบสอง ดูปั่นป่วนมากกว่าเพราะตอร์ปิโดเยอะมากนะฮะหรือว่าเราอาจจะมองว่ามันโปรได้เลย ส่วนการยิงออกไปเนี่ยสองอันนี้จะเหมือนกันเลยนะฮะจะเหมือนกันเลยสองลูกเท่ากันเอาละอัตราการยิงต่อช็อตนี่แหละครับเป็นข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งอัตราการยิงต่อช็อตเนี่ยเจ้านี่สามารถยิงออกพรวดพลาดออกไปได้เลยนะเพราะว่า delay ในการยิงออกไปเนี่ยน้อยมากนะครับ delay ของมันเนี่ยแค่ ศูนย์จุดสาม เท่านั้นเองสำหรับเจ้านี่นะที่จะปล่อยไปหนึ่งลูกเนี่ยต่างจากอันนี้เจ้านี่จะทำการยิงออกไปเนี่ยเกือบหนึ่งวินะถึงจะปล่อยอีกลูกหนึ่ง ศูนย์จุดแปด นะฮะเกือบหนึ่งวิถึงจะปล่อยอีกลูกหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันปล่อยต่อกันเลยก็คือสองลูกออกไปอีกสองลูกก็ตามมาอันนี้คือสองลูกออกไปแล้วก็รอเกือบเสี้ยววินะแล้วก็จะปล่อยอีกลูกหนึ่งซึ่งข้อได้เปรียบ Type สิบสองในระยะใกล้ก็ยังได้เปรียบมากกว่าแล้วก็เวลาบรรจุกระสุน Type สิบสอง เจ็ดจุดเจ็ด วิฮะ Black Shark สิบเอ็ดจุดเก้า ตีว่าสิบสองแล้วกันสิบสองกับแปดห่างกันเกือบสี่วิซึ่งสี่วิมันก็เกิดอะไรขึ้นได้บ้างฮะในการโจมตีมันก็สามารถหวดให้เขาจมไปได้นะฮะซึ่งเจ้านี้จะทำ damage ได้ทั้งหมด สี่หมื่นสี่พัน กลายเป็นว่า Type สิบสองเนี่ยจะดูดีกว่าใช่ไหมฮะจำนวนอาวุธก็ต่างกันแล้วเนี่ย Type สิบสอง มีสิบเก้าชิ้น Black Shark มีสิบสองชิ้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสองอันนี้เนี่ยอันไหนจะโหดกว่ากันมา test ก่อนว่าอันไหนออกฝั่งไหนนะฮะ Black Shark ออกฝั่งขวา Type ออกฝั่งซ้ายนะฮะอันนี้ยิงห่างกันประมาณเสี้ยววินะฮะ มาดูความเร็วกัน โอ้แต่สุดท้ายมันไหลไปรวมกันว่ะ อ้าว ทำไม damage ไม่เข้าเลยวะ ดูสิใครถึงก่อน บินไม่ทันตอร์ปิโดนะเนี่ย เฮ้ยไทยแซงว่ะไทยแซงว่ะ ไทยแซงครับ แล้วก็ไทยตามมาอีกสองลูก ไทยออกรัวๆเลย ตายแล้วน่ะ กูไม่ต้องทดสอบเลยเลยไม่ตายแล้วมั้งน่ะ จากการทดสอบเมื่อกี้เราจะเห็นนะว่า Type ตอร์ปิโด Type สิบสองเราไปถึงก่อนนะ ระยะระยะเก้ากิโลเนี่ยแต่ถ้าระยะใกล้อย่างอ่ะยกตัวอย่างลองวัดตัวอย่างใกล้ๆนะอ่ะลองลองลองยิงแบบ ระยะเขาก่อนนะฮะเก้ากิโลมาอีกรอบหนึ่ง กดพร้อมกันเลยนะ แต่เหมือนไทยจะพุ่งช้ากว่าตอนแรกนะฮะ แต่ไทยก็ออกสองชุดเลยเห็นไหม ต่างกันสี่วิ มองก็เห็นแล้วฮะว่าไทยถึงเร็วกว่า ไทยถึงเร็วกว่าฮะ นี่เราต่อให้ ตอร์ปิโดนี้ถึงก่อนนะ โอเค ตายตาย จะแตกแล้วนะเรือทดลองเรา <laughs> ลดระยะมาครึ่งหนึ่งฮะเหลือ สี่จุดห้า กิโลเมตรเป็นระยะนี้มาดูกันว่าใครจะถึงก่อน และใครจะรีด damage ได้ดีกว่ากันระยะใกล้นะ เอาสักสี่กิโลแล้วกันนะระยะประชิดเลยที่เราเล่นกันประจำนะ โอเคสี่กิโลฮะ อันนี้คือระยะที่เราแทบจะบวกกันตามปกติเลยนะสี่กิโลเนี่ยมาดูกันว่าอันไหนจะรีด damage ได้ดีกว่ากันสองอันนี้นะฮะ เป็น Black Shark ทางขวา Type ทางซ้ายนะฮะ เรากดออกรัวๆนะ เหมือน Black Shark จะถึงก่อนว่ะ Black Shark ถึงก่อนว่ะระยะใกล้ แต่ระหว่างออกไปสองชุดเนี่ย เจ้า Type สิบสองเนี่ยมันจะออกไปทั้งหมดสามชุดนะฮะซึ่งถ้าบวกกันจริงๆเนี่ย Type สิบสองจะได้เปรียบเรื่องจำนวน เห็นไหมจะได้เปรียบเรื่องจำนวนนะครับคือได้เปรียบเลยเรื่องจำนวนอ่ะถ้าสมมติปล่อยปล่อยปล่อยพร้อมกันเนี่ยอ่านี่ปล่อย Black Shark ช้ากว่าวิหนึ่ง Black Shark ก็ถึงก่อนอยู่ดี แต่ถ้าปล่อย Black Shark สองชุดเท่ากับปล่อย Type สิบสอง สามชุดเลยนะฮะ แล้วเวลา reload ก็ใกล้เคียงกันเลยฮะในชุดที่สาม โอเค เราได้ข้อสรุปนะฮะ ง่ายๆเลยโอเคได้เวลาที่ผมจะมาอธิบายง่ายๆแล้วนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจกันนะครับว่า Black Shark กับ Type สิบสองเนี่ยอันไหนดีกว่ากันเอาเป็นว่าทำให้ศัตรูปั่นป่วนหรือน่ากลัวเนี่ยถ้าเจอพวกปืนระเบิด grenade launcher เนี่ยให้ติดเป็น Type สิบสองเข้าไปนะฮะเพราะ Type สิบสองเนี่ยจะเป็นการปั่นป่วนศัตรูได้ดีมากเลือดของมันเนี่ย เก้าพัน นะฮะต่อลูกทำให้ศัตรูเนี่ยจะต้องเอาปืนใหญ่เนี่ยมายิงเราอาจจะต้องหันไปยิงตอร์ปิโดแทนนะครับเพราะว่า Type สิบสองเนี่ยเป็นอ่าเป็นตอร์ปิโดที่ปั่นป่วนมากคือเขาสามารถปล่อยห้าชุดเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด สามสิบแปดจุดห้า วินะฮะห้าชุดนะเท่ากับว่าทำ damage ได้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โดยประมาณนะครับกับวัดกันที่ damage Black Shark นะครับ Black Shark จะเน้นการโจมตีเป็นหลักนะฮะไม่ใช่การปั่นป่วนนะเน้นการโจมตีเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย Black Shark เนี่ยจะทำ damage หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กับเวลาสามสิบหกโดยเจ้านี่เนี่ยจะปล่อยได้ทั้งหมดสามชุดนะฮะสามชุดจะรวม damage ได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เจ้านี่จะทำ damage ทั้งหมดสามชุดต่างกับ Type สิบสองที่ยิงได้ถึงห้าชุดในระยะเวลา สามสิบแปดจุดห้า วิ แล้วก็สามารถปั่นป่วนศัตรูได้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะฮะ damage ต่อรอบในการทำ damage ใกล้เคียงกันนะฮะซึ่งผมมองว่า ถ้าให้เลือกใช้จริงเนี่ยต้องดูจุดประสงค์ฮะว่าเราจะเข้าไปปั่นป่วนศัตรูหรือจะเข้าไปโจมตีศัตรูนะฮะอย่าง Swordship อย่างเงี้ย อย่าง Swordship อย่างผมเนี่ยจะเน้นปั่นป่วนศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่น Swordship ก็ต้องติดเป็น Type สิบสองฮะสี่ลูกเป็นแปดลูกใช่ไหมฮะแปดลูกออกไปในศัตรูก็ต้องกลัวเราอยู่ดีเพราะว่าจะโดนปั่นป่วนต่างกับลำอื่นอย่างเช่นปีเตอร์ ปีเตอร์เดอะเกตสามลูกผมก็ต้องติดเป็น Black Shark เพื่อทำการโจมตีศัตรูเป็นชุดให้ศัตรูเนี่ยรู้สึกกลัวเราเพราะเราเป็นเรือจู่โจมเรือโจมตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือกจุดวัตถุประสงค์จุดประสงค์ว่าเราจะเล่นแบบไหนอย่างเล่นหางโจหางโจเนี่ยเป็นเรือฆ่าก็ติดเป็น Black Shark ได้ครับแต่ถ้าชอบการปั่นป่วนก็ติดเป็น Type สิบสองได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าสองอันเนี้ยเหมือเหมือกันเหมือนเหมือกันฮะแต่ข้อดีกว่าคือ Black Shark มันจะสามารถเขาเรียกว่ามันสามารถพุ่งไปถึงศัตรูได้ก่อน Type สิบสองนั่นเองคือถ้าระยะสู้เป็นสี่กิโลเมตรเนี่ย Black Shark ชนะแน่นอน นะแต่ถ้าระยะไกลเนี่ย แบบ Swordship ที่ต้องเล่นเป็นระยะไกลเนี่ย Type สิบสองชนะแน่นอนเพราะว่ามัน spam missile เรื่อยๆครับยิ่งด่านพายุเนี่ยเจ้านี่เป็นอะไรที่ปั่นป่วนศัตรูมากวันนั้นเลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์ส่วน อี พี หน้าเราจะมาเปรียบเทียบ Type แปดสิบเก้า กับ Spearfish กันฮะว่าไหนดีกว่ากันสำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ทุกคนโชคดีเจอปืนเลือกให้ถูกคิดให้ดีใช้ให้มันใช้ให้เป็น แล้วพบกันใหม่ฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ